Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes. Loving you too much, so much, very much right
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังติดตามชมช่อง YouTube ของ Rose London นะคะ แล้วก็ทาง Facebook ของรถนะ เมื่อวันเสาร์นะคะรถได้รับ puzzle นะคะมัมมี่แบบอย่างนี้เลยตูตันคาเมนนะคะ จากร้านของยายนุชนะเผอิญไม่มีเวลามาทำรีวิวนะ วันนี้ร้านไม่ค่อยยุ่งมากนะคะ กลับมาบ้านก็เลยไม่ค่อยเหนื่อย นะรถขอมาทำรีวิวให้ร้านยายเลยละกันนะคะว่า รถได้อะไรจากร้านยายมาบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ครั้งนี้นะ CF หมดไป 200 กว่าปอนด์นะคะนะ ก็ได้นะคะ โจ๊กนะคะคนอนะ เป็นรสกุ้งปูอัด แล้วก็รสไก่นะคะ นะ อันนี้นะสั่งมาทีก็มาเยอะๆเลยก็สต็อกทานได้ 2-3 เดือนเลยนะคะ เพราะว่ารถไม่ได้ทานทุกวันนะอาทิตย์หนึ่งอาจจะทาน 2 ครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนะซื้อกับร้านยายเนี่ยแบบได้ราคา bargain นะคะ มากกว่าไปซื้อร้านอื่นนะ แล้วก็คือว่า ซื้อกับยายเนี่ยเราไว้ใจได้ว่ายายส่งของจริงอะไรจริง แล้วก็นะส่งตรงเวลานะคะ อันนี้ก็ได้ โจ๊กมานะคะ มีหลายรสเลยนะ ปกติยายจะขายครบทุกรสนะ แต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้ว่ารสไม่กินเนื้อแดงนะคะ เราก็จะได้มาแค่รสไก่แล้วก็รสพวกบางทีก็ปลา แต่ครั้งนี้ยายส่งรสกุ้งกับปูอัดก็กินได้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือแห้งนะคะนะ สูตรแซ่บแห้งนะคะ ได้มาทั้งหมดเนี่ย22 ถุง นะคะ เพราะยายขาย4 ถุง 4 ถุงนี่10 ปอนด์นะ4 ถุง10 ปอนด์ก็ได้มาแบบแน่นๆอย่างนี้เลยนะ นี่จะเป็นเรื่องแบบว่าพวกของกินนะคะ พวกของกินก็จะได้มาประมาณอย่างนี้เลยนะ คะ ไปเดี๋ยวเรามาดูเสื้อผ้าสวยๆกันนะคะ ก็ ขอโชว์ชุดเซ็ตคิตตี้ก่อนนะ เพราะว่า ยายเอามา ชุดเดียวนะคะ ชุดเซ็ตคิตตี้เนี่ยเอามาชุดเดียว เพราะว่านะคะราคาแรง นะคะ ตกราคาเป็นไทยนี่ก็1,000 กว่าบาทนะคะนะ คือกว่าจะมาถึงนี่ต้องมีค่าภาษีค่าขนส่งค่ากำไรแม่ค้าเนอะ อันนี้เราก็ต้องคิดแต่ก็ถือว่า ร้านยายนี่ถูกกว่าร้านอื่นนะคะนะอันนี้นะ เป็นเดี๋ยวเราให้ดู งานคิตตี้นะคะนะ ผ้านุ่มเฉียวผ้าแบบดีอ่ะ นี่ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งทุกคนนะคะ เป็น hoodie นะสีชมพูนะคะ นะเป็นงานเซ็ตนะคะ อันนี้นี่เป็นผ้าแบบว่า ยืดนะคะ ผ้านุ่มอ่ะเราเป็นคนชอบแบบ คิตตี้นะเพราะว่าเป็นตุ๊กตาที่ของซาริโอตอนเราอยู่มัธยม วิทยาลัยเนี่ยเราจะใช้ของพวกผลิตภัณฑ์ซาริโอแล้วก็คิตตี้เนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งในของที่เราสะสมด้วยแล้วก็อันนี้มีกระเป๋านะคะ นะนี่ น่ารักมากนะคะ ผ้านี่อย่างดีเลยนะ ผ้านี่คือแบบนุ่มอ่ะ เนี่ยอันนี้นะคะก็ไปซื้อกับเจนุชมามีตัวเดียวแล้วเราก็เป็นคนเดียวนะคะที่ไป CF มานะ อันนี้นี่ เป็นงานที่แบบน่ารักแล้วก็เท่นะคะใส่แบบเป็นทักสุดอะไรอย่างนี้เนาะ เท่ๆสวยๆมาเดี๋ยวเรามาต่อนะคะเรามาต่อ ชุดอื่นกัน นี่ อันนี้เป็น Versace นะคะ ร้านยายก็เหมือนเดิมแหละขายงานนะคะ งานแบรนด์ high-end นะคะนะ เกรดแบบอย่างดีอันนี้ก็เดี๋ยวรถแกะให้ดู เป็นเดรส Versace นะได้ราคามาแบบดีงาม นี่ นะคะเป็น Versace นะอันนี้เป็นเดรสนะคะแล้วก็จะมี อันนี้นะคะเป็นผ้าผูกให้ นะคะ จะผูกด้านข้างหรือแบบด้านหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ นะคะเป็นผลงานจากดีไซเนอร์ไทยแหละแต่ว่าใช้แบบว่า pattern ของVersace นะอันนี้นะคะนะ สวยเนอะมันดูหรูดีแล้วก็เป็นผ้าแบบ ใส่แบบเย็นสบายอะคล้ายๆแบบเป็นผ้าอิตาลีนะผ้าไหมอิตาลีนี่ นะคะนะ ก็ เป็นชุดที่สองที่ไป CF มาจากร้านยาย อันนี้ยายก็เอางาน ผ้าไทยมาด้วยนะไม่เคยใส่ผ้าไทยนะแต่ยายเขาลองเอามาขายดูนะ ตัวนี้นะคะนะ นี่งานผ้าไทย นี่เป็นอย่างนี้ นี่ ให้ดูนะคะอลังมากอะแขนมันจะเป็นสม็อกอย่างเงี้ย ยายแกเอาขึ้นมาให้ดูใช่ป่ะในไลฟ์อะ เฮ้ยรถรีบ CF เลยอะแม่งคือแบบเป็นผ้าลายไทย คือแบบซักเสร็จสลัด แล้วก็ตากไม่ต้องรีดนะคะ มีผ้าผูกเอวให้ด้วยนะแล้วมันเป็นลายไทยอะทางตรงอะ เนี่ยคือแบบมันอลังนะตัวเนี้ย สวยมากเลยเนี่ย ก็เลยไป CF มา ชุดสีน้ำเงินเป็นเสื้อชุดสีน้ำเงินนะยังไม่เคยมีก็เลยไปซื้อมานะคะผ้าลายไทยนะแต่ว่ามันไม่ใช่ผ้าไหมนะ เป็นแบบว่าผ้าที่ดูแลง่ายเพราะถามยายมาแล้วเพราะว่าถ้าดูแลยากแล้วส่งมาให้นี่เดี๋ยวต้องติดแท็กไปด่ายาย ยายก็ไม่กล้าเอารถไง ก็เลยขายของนี่นะยายก็บอกอันไหนต้องรีดอันไหนไม่ต้องรีด นางจะรู้สไตล์แล้วไง อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อันนี้นี่ เป็นชุดเซ็ตอีกนะคะ อันนี้ชุดเซ็ตแขนสั้นหลุยแหละ นี่ เป็นชุดใส่เล่นๆละค่ะผ้าไหมอิตาลีนะใส่อยู่กับบ้าน จะเป็นอย่างนี้ นะคะ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ เนาะไม่ใช่ชุดนอนนะอันนี้เขาจะใส่เป็นงานชุดเซ็ต เดินนะคะไปตลาดไปช้อปปิ้งไปท่องไปเที่ยวเนี่ย นะที่เมืองไทยเขาจะฮิตกันแบบนี้แหละนะเป็นชุดเซ็ตนะคะนะ มันก็จะเป็นลายหลุยนะเป็นสี เขาเรียกว่าสีครีมนะสีครีมแล้วก็เป็น pattern ของหลุยส์วิตตองนะคะนะก็เท่ไปอีกแบบ แล้วก็เดี๋ยวรถเอามาให้ดูอีกอันนึง นะคะ อันนี้นี่เป็นกางเกงสีขาวเป็นกางเกงคาโก้นะตอนนี้นี่เขานิยมกางเกงคาโก้กันนะคะมันใส่สบายแล้วมันก็เท่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นกางเกงคาโก้นะ สีขาวนี่ นะคะแล้วมันจะมีไอ้แถบหนังตรงนี้ด้วยนะ มีกระเป๋านี่ ตรงนี้นะคะ มีกระเป๋าด้านข้างนะแล้วก็มีกระเป๋าตรงนี้นะคะใช้งานได้จริงนะไม่ใช่กระเป๋าคุณหลอกดาวอันเนี้ยกระเป๋าแบบใช้งานได้จริง นี่เท่มากสีขาวนะ อันนี้ ก็ไป CF มาแล้วก็ ไป CF กางเกงสีดำมา นี่ เป็นกางเกงคาโก้ นะคะ เดี๋ยวจะ ใส่ไปตัดผม นี่เห็นปะ เป็นผ้ารูดใส่สบายมากแล้วก็คือไม่ต้องรีดหรอกใส่แบบยับยับเนี่ยแหละมันก็เท่นะคะนะ กระเป๋าใช้งานได้จริงนะมีกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะแล้วกระเป๋า ด้านข้างด้วยนะคะนะ ได้กางเกงคาโก้สีดำกับขาวมาราคาดีมากราคานี่ดีกว่าไปซื้อแบบว่า H&M หรือว่า River Island อะไรอย่างนี้อีกแล้วเนื้อผ้าก็ดีกว่าสไตล์การตัดเย็บนี่ดีกว่านะคะนะ อันนี้ให้ดู นะ เดี๋ยวให้ดูอีก อันนี้ก็เป็นชุด เดรสนะคะ ตะเกียที่ให้ดูแบบเป็นของ Versace อันนี้ก็จะเป็น ของ มันจะเป็น Gucci นะ อันนี้นี่จะเป็นแบบ Gucci นะคะ สวยเนาะ นี่เป็นทางตรงไงลายดอก นี่ คุณนายมาก so madame มากเลยนะคะไซส์ for high end มากเลยนี่ แล้วก็ จะมีผ้าผูกอย่างนี้นี่ เห็นปะ จะมีผ้าผูกตรงนี้ นะคะ นะคะไม่ต้องรีดซักเสร็จสลัดใส่ นะคะ มันแห้งง่ายผ้าไหมอิตาลีดูแลง่ายเป็นดีไซเนอร์ของไทยนะคะใช้ pattern ของกุชชี่นะ ลายนี่โพยลายนี่อลังการงานสร้าง สวยสุดๆค่ะพี่น้องนะคะไม่เอ็กไม่ได้แล้วนะคะ อ่ะยายมันก็มาป้ายยาฉันจ้ะ ยายมาป้ายยาฉันจะเธอเอ้ย อ่ะ แล้วก็อะไรอีก อะไรอีก โอ้ อันนี้นี่ ไม่ได้สั่งนะ รู้สึกยายจะแถมให้ฟรีนี่อ๋อยายแถมให้ ยายบอกแถมให้ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณยายมากค่ะนะคะอันนี้แถมให้ฟรีนะเสื้อเป็น oversize นะคะผ้าเด้งผ้าเด้งผ้ายืดผ้าเด้งผ้ายืดแบบยืดตามตัวเลยอะ นะคะยายแถมเลยมาให้ ตึมตึม อ้ายตายแล้วตายแล้ว โอ้ยคุณอันนี้ยายแถมต่างหูให้ฉันด้วยจะเธอจ๋า อันนี้นะมันเป็นเพชรซีดีเธอดูสิเพชร CZ CD เธอเอ้ยนี่ เธอเห็นไหม แล้วก็เป็นมุกนะ ทับหลัง เธอดูนี่ ทับหลัง นี่ โอ้ยยายแถมมาให้รักมากเลย แบบว่าถูกใจนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายนี่เราได้ เป็นเสื้อไหมพรมมาจากเธอ ยายมึงแบบเอามาตบอันนี้เป็นทางขวาง แรดมาแรดมาเดี๋ยวฉันว่าฉันจะใส่ไปเที่ยวเตอร์กีนะคะ ใส่ไปเที่ยวกับผัวเทพไฮเอ็นนะเดือนหน้านะคะ ลายแบบสี rainbow แล้วเขาก็จะปักชาแนลอะเธอดูความกิ๊บเก๋อลังการงานสร้าง ร้านยายนะคะ ถ้ายายมาไลฟ์เมื่อไหร่นะเราบอกนะ มาดามใส่ฟอเพื่อนๆใน Facebook เนี่ยต้องรีบตามไป add ยายเป็นเพื่อนนะรถแปะแผนที่ลายแทงไว้แล้วนะ แล้วก็ไป CF เพราะบางทีเนี่ยสวยๆเนี่ยนางเอามาตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยต้องไปตบตีนะคะ กับใส่ฝอเนี่ยในอังกฤษให้ทัน ไม่ทันก็จะไม่ได้ของสวยๆอย่างนี้นะคะขอบอกนะอ่ะวันนี้ขอจากลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ แล้วครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรยังไงนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมนะเผื่อใครมีไอเดียการแต่งตัวนะคะ การกินอาหารเนี่ยนะคะอาจจะได้รู้ว่าไปซื้อที่ร้านไหน ร้านไหนแม่ค้าส่งของไวร้านไหนแม่ค้านะคะ ใจดีมีเมตตาอย่างร้านยายนะคะ ขอจากลากันไปก่อนค่ะคืนนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes. Loving you too much, so much, very much right
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามชมช่อง Rose London นะคะ แล้วก็ทาง Facebook นะคะรถเพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะนะ วันนี้รถได้รับของที่รถไป CF นะคะ จากร้านน้องพลอยคนสวยนะ อันนี้นี่ก็เป็น light lamp นะคะ ที่นะ ring light เนี่ยเอาไว้แบบว่าถ่ายรูปหรือว่าใช้ตั้งมือถือนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปนะ อันนี้นี่จะเป็นขาตั้งอย่างนี้นะ น้องพลอยนี่ขายแบบในราคาดีงามมาก แล้วก็ CF อันนี้มานะคะ น้องพลอยแถมเป็นผ้าสารพัดประโยชน์นะคะ ผูกผมผูกกระเป๋า ผูกข้อมือผูกคอได้อันนี้นะคะ น้องพลอยก็แถมมาให้รถอีกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องพลอยด้วยนะคะนะ อันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะที่ไป CF มาจากร้านน้องพลอยนะคะ แล้วอันนี้น้องพลอยก็ ส่งน้อยหน่านะคะนะ หนึ่งลังนะ ค่าส่งค่าน้อยหน่าเนี่ยนะคะนะ เกือบ40 ปอนด์แต่ถามว่าแพงไหมไม่แพงนะ เพื่อนๆนับน้อยหน่านะคะนะ ดูสิ่ง4 8 4 3 12 12 ลูกน้อยหน่านะคะ ยังเขียวๆอยู่เลยนะคะ สดๆไม่เน่านะ อันนี้นี่ได้รับมาจากร้านน้องพลอย แล้วก็น้องพลอยแถมไอ้นี่นะคะ เป็นผ้าคาดผมนะคะ เดี๋ยวรถจะไปให้น้องมาเคล่านะคะ ลูกสาวคนสุดท้องของรถนะ เพราะว่าน้องเขาชอบสีชมพูมากนะคะ การ CF จากร้านของน้องพลอยทุกครั้งน้องพลอยเนี่ยจะแบบใจดีนะคะ แล้วก็แถมของนะคะมาให้รถตลอดเลยนะรถต้องขอขอบคุณนะคะ น้องพลอยมากนะคะ ที่รีบส่งของมาให้แล้วก็ส่งของดีมีคุณภาพในราคา bargain นะคะ รู้จักกับน้องพลอยมาเนี่ยจะ2 ปีแล้วนะคะ น้องพลอยนี่ไม่เคยทำให้รถผิดหวังเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเข้าไปดูสินค้าแล้วมีอะไรถูกใจ เดี๋ยวพี่รถจะไป CF อีกนะคะ ขอฝากเพื่อนๆ ไปกดติดตามไปกดเป็นเพื่อนน้องพลอยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในเกาะ The UK ใส่ฟอร์มาดามนะคะนะน้องพลอยขาย ผลไม้ขายพริกขายผักอะไรแล้วก็ขายอะไรจิปาถะนะคะ อย่าลืมไปติดตามนะคะ ดูว่านางขายอะไรนะ เพราะเวลานางขายเนี่ยนางขายแบบว่าเอาสังคมจริงนะคะ แบบราคา bargain นะ อันเนี้ยบางทีแบบมันถูกกว่าที่เราจะไปซื้อสินค้าออนไลน์ด้วยซ้ำนะคะนะ อันนี้ขอฝากร้านน้องพลอยไว้ด้วยค่ะ คืนนี้จะขอจากลากันไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้ารถจะไปCF ที่ร้านไหนอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ
No heroin, no hash hash, no amphetamine, no marijuana planted in a me yard. Cocaine, blow your ecstasy will mash your life. Cocaine, blow your ecstasy will mash your life.